คุณหนุ่มกรรชัยก็ได้เชิญอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมมาคุณแพรรี่ไพวันมา แล้วก็ทนายแก้วรวมถึงได้โฟนอินกับพระมหาอุเทน แล้วก็ อาจารย์จตุรงค์นะครับ วันนี้อาจารย์เบียร์ดู drop ๆนะถ้าเอาความมันความฮานะครับ ก็ไปหนักที่คุณแพรรี่ นะครับพอคุณแพรรี่นี่ผมว่าก็ขำดีแล้วนะครับ พอมาถึงอาจารย์จตุรงค์นี่กากเลยนะฮะแบบว่า เผ็ดเสร็จได้ใจสุดๆนะครับพอทนายแก้วก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับวันนี้ ได้ทั้ง แง่มุมธรรมะและความฮานะครับแล้วแต่ว่าเราอยากจะยึดเอาสิ่งไหนแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดแง่มุมธรรมะในส่วนตัวของผมว่าผมได้อะไรจากโหนกระแสคลิปนี้ สิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกในแง่มุมธรรมะว่า คลิปเนี้ย คือจริงๆอ่ะพระพุทธเจ้าเนี่ยอยากให้เรามองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรัก ให้เข้ากันได้ประดุจน้ำนมกับน้ำไม่อยากให้เราทิ่มแทงกันและกันโดยหอกคือปาก นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ทิ่มแทงกันได้มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ อันแรกเนี่ยท่านบอกว่าท่านอยากให้ภิกษุเนี่ยฉลาดรู้ว่าบัณฑิตเนี่ยมีกรรมเป็นเครื่องหมายคนพาลเนี่ยมีกรรมเป็นเครื่องหมาย พระอุเทนพระมหาอุเทนท่านก็เป็นพระนะฮะท่านก็ต้องรู้ว่าการมีกรรมเป็นเครื่องหมายเนี่ย เป็นแบบไหน พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ ผมไม่อยากใช้คำว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาแต่ผมขอใช้คำว่า พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมพูดง่ายๆว่าเจตนาคือกรรมหรือกรรมคือเจตนาเลยไม่ต้องเป็นเครื่องชี้อะไรทั้งนั้นแหละ นะครับเอาตามพระสูตรตรงๆนี่แหละนะครับเพราะเมื่อบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำกรรมทางกายทางวาจาและทางใจ แต่ สิ่งที่เราเห็นเครื่องหมายของคนพาลและบัณฑิตที่ทิ้งเอาไว้เป็นกรรมเนี่ยเราเห็นแค่ วาจา และก็ทางกายเพราะว่าทางใจเราไม่รู้เขาคิดอะไร แต่สิ่งที่สะท้อนความคิดทางใจ มันก็จะออกมาในรูปแบบของกายและวาจาเพราะก่อนที่เราจะทำทางกายและวาจาเราต้องคิดในใจก่อนถูกไหม นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าพระอุเทนท่านเป็นคนดีหรือไม่เป็นคนดีแต่วาจาที่ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกย์คิงเกย์ควีนกระเทยเฒ่า หรืออะไรสลิดโดบกระเลวกระลาด บักเบียอะไรแบบเนี้ยผม คือการเรียกบักเบียเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูหยาบถ้าเราสนิทกันแต่ผมไม่รู้ว่าพระมหาอุเทนท่านสนิทกับอาจารย์เบียร์ขนาดต้องไปเรียกเขาบักเบียร์เลยหรือเปล่า นะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับวาจาของท่านก็สะท้อนความคิดในตัวของท่านนะครับ <coughs> เรามาพูดกันก่อนว่าคำหยาบหรือพรุสวาทพรุสวาจาแล้วแต่จะเรียกผมขอใช้ภาษาไทยแล้วกันว่าคำหยาบมันเป็นแบบไหน พระพุทธเจ้าให้คำนิยามของคำว่าคำหยาบไว้แบบนี้ฮะ ท่านตรัสเอาไว้อยู่ในอกุศลกรรมบท10นะครับพี่ๆทุกท่านเคยได้ยินได้ฟังกันอยู่แล้วล่ะนะครับ ก็คำหยาบคือคำที่หยาบคายกล้าแข็งแสบเผ็ดต่อผู้อื่นกระทบกระเทียบผู้อื่นเป็นคำที่แวดล้อมไปด้วยความโกรธไม่เป็นไปเพื่อสมาธิ ใครกล่าววาจาแบบนี้เรียกว่าการกล่าวคำหยาบ นะครับ แล้วคำไม่หยาบล่ะเป็นแบบไหนคำไม่หยาบก็คือคำที่ไม่มีโทษคำที่สนอหูคำที่ทำให้เกิดความรักความฟูใจคำสุภาพที่ชาวเมืองเขาพูดกัน ผมไม่รู้ว่าการไปว่าคนนู้นว่าเป็นเกย์คิงเกย์ควีนกระเทยเฒ่าสลิดดก อะไรกระเลวกระลาดอะไรแบบนี้เนี่ยมันเป็นคำที่ชาวเมืองเขาพูดกันหรือเปล่าหรือฟูใจทำให้เกิดความรักสนอโสดหรือเปล่า เป็นที่ใคร่เป็นที่พอใจของมหาชนหรือไม่นะครับอันนี้พี่ๆไปตัดสินเอาเอง ตามวิจารณญาณของแต่ละท่านได้เลยแต่พระพุทธเจ้าท่านให้คำนิยามของ คำที่ไม่หยาบแบบนี้ ส่วนเรื่องของโทนน้ำเสียงการพูด ว่า นิ่มนวลแค่ไหนไม่ได้สำคัญไม่ได้บ่งบอกว่านี่หยาบหรือไม่หยาบเหมือนผมบอกว่า คุณมันเป็นคนหน้าลิงเป็นคนหน้าเฮีย กับคุณมันไอคนหน้าลิงไอคนหน้าเฮียอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วความหมายของเนื้อความก็ยังคงเป็นคำเดียวกันก็คือการไปด่าไปว่าเขา นะครับดังนั้นคำพวกนี้ก็ถือว่าเป็นคำหยาบไม่เกี่ยวกับน้ำเสียงและโทนเสียง นะครับ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าเมื่อมีใครมาด่าเราเนี่ยเราจะไม่ด่าเขาตอบเพราะว่า บุคคลด่าตอบบุคคลผู้ด่าแล้วเนี่ย บุคคลผู้นั้นน่ะชื่อว่าเลวกว่าหรือลามกกว่านะครับ เพราะว่าอะไรเวลาเขาด่ามาเวลาเราด่ากลับส่วนใหญ่เรามักจะด่าเขาแรงกว่าที่เขาด่าเรามา แล้วพอเขาได้ยินเขาโมโหเขาก็ด่ากลับมาแรงกว่าเดิมไปมาแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ย การ ไปทำเขาตอบเนี่ยเลยชื่อว่าเลวกว่าแล้วใครเนี่ยไม่ด่าตอบบุคคลผู้ด่าเราเนี่ย นั่นเนี่ยชื่อว่าเราชนะศึกแล้วเราไม่บริโภคร่วมกับเขาก็คือไม่ทำอกุศลซัดกันไปซัดกันมาร่วมกับเขาเราไม่บริโภคร่วม นะครับกรรมก็เป็นของเขาแต่กรรมเราไม่มี นะครับเพราะว่าเรามีอภัยทานอเวรทานอัพยาปัชชาทานนะครับ เวลาเราฟังใครเขาด่าใครเขาว่าเราก็แค่ละความเพลินจากความคิด ที่ เสียงที่มันไม่สนอโสตมากระทบแล้วเอาจิตกลับมาอยู่กับลมหายใจกลับมาอยู่กับการทำงานที่เราทำอยู่ หรือว่ากลับมาอยู่กับอิริยาบถของเราที่เรียกว่า กายคติกายคตาสติอานาปานสติหรือสติปัฏฐานการงานอะไรก็ได้นะครับ แบบนี้มันจะทำให้เกิดกุศลขึ้นมาในใจ และสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันประกอบไปด้วยอริยมรรคมีองค์8อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นกรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมอีกต่างหากนะครับส่วนการถูกกล่าวหา กับการถูกว่าถูกด่าไม่เหมือนกันนะครับถูกว่าถูกด่าก็อย่างที่ผมบอกไปอย่างเช่นคุณมาในเกคิงไอเกควีนไอหน้าลิงไอหน้าเฮียแบบนี้เป็นคำ ว่าคำด่าแต่ถ้าแบบว่ามีคนมาบอกเราว่า คุณเนี่ยไปลักขโมยปากกาในซุปเปอร์มาร์เก็ตมาใช่ไหมเมื่อวานแบบนี้เรียกว่าคำกล่าวหาพระพุทธเจ้าให้เรา ตั้งใจฟังเขา ทำใจประกอบด้วยเมตตาเวลาฟัง นะครับแล้วก็สามารถอธิบายได้ถ้ามันไม่ถูกต้องว่าสิ่งใดมีในเราไม่มีในเราถ้าอธิบายแล้วเขาไม่ฟังก็ไม่เป็นไรก็ให้ทำใจ ให้เราเนี่ยทำใจตัวเองเปรียบเสมือนดินเปรียบเสมือนน้ำเปรียบเสมือนอากาศเปรียบเสมือนขนแมวอันนุ่มฟูที่ท่านตรัสเอาไว้เดี๋ยวผมทิ้งรูปพระสูตรเอาไว้พี่ๆไปหาอ่านเต็มเอาได้ในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะนะครับ อย่างเช่นอากาศเนี่ยเวลาใครเอาสีมาระบายอากาศมันก็ยังคงเป็นอากาศไม่เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นสุดท้ายสีมันก็ต้องหล่นลงพื้นถูกไหมฮะไม่มีใครทำอากาศให้เป็นอย่างอื่นได้ดังนั้นท่านก็เลยยกตัวอย่างว่าให้เราทำใจเปรียบเสมือนอากาศ ดังนั้นผมอยากให้พี่ๆ ที่เป็นพุทธวจนะเองนะครับหรือพี่ๆที่ได้ยินได้ฟังผมเนี่ยแยกระหว่างคำ ว่าคำด่ากับคำกล่าวหานะครับถ้าเราถูกด่าถูกว่า ไม่บริโภคร่วมสัลเลขธรรม ละความเพลินเอาจิต ไว้ที่กายแต่ถ้าเราถูกกล่าวหาให้ตั้งใจฟัง ตามความจริง วางจิตประกอบไปด้วยเมตตาและอธิบายเขานะครับดังนั้นแยกสองอย่างนี้อย่าใช้มั่วซั่วนะครับเพราะมันจะทำให้เกิดการสับสนถ้าเขากล่าวหาเรามาในสิ่งที่ผิดกฎหมายและอยู่ๆเราเงียบเนี่ยแสดงเรายอมรับเราอาจจะได้รับผลตามที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้ก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าเราไม่ได้ทำผิดเราก็อธิบายเขา ด้วยดีด้วยคำที่อ่อนหวานตามความจริงประกอบไปด้วยเมตตา นะครับ ต่อมามาพูดถึงเรื่องของคำพูดของคนชั่วหรือที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าวาจาของอสัตตบุรุษนะครับว่าคนชั่วเนี่ยจะพูดแบบนี้ นะครับก็คือ สมมุติว่าเราอยู่กับเพื่อน ถ้าเพื่อนไม่ได้ถามถึงความไม่ดีของคนอื่นเนี่ย เราก็อธิบายจังเลยเขาไม่ถามแต่เราก็บอกความเอาความชั่วของคนนู้นคนนี้มาพูดมาพูดมาพูดอย่างเต็มที่แบบนี้เป็นกรณีที่หนึ่งเรียกว่าคำพูดของคนชั่ว กรณีที่สอง เวลาใครมาถามถึงความดีของคนอื่น เราไม่ยอมบอกหลีกเลี่ยงลดหย่อนหรือพูดก็พูดน้อยมาก แบบนี้คือคำพูดของคนชั่ว ต่อมาเมื่อมีใครมาถามถึงความไม่ดีของเรา เราก็พยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อนพูดให้น้อยที่สุดหรือไม่พูดเลยในความไม่ดีของเราเมื่อถูกพูดถึงเนี่ยก็เรียกว่า คนชั่วคำพูดของคนชั่ว ก็เหมือนกับโจรอ่ะเวลาโจรมันไปลักขโมยมาแล้วเราจับมันได้ คิดว่าโจรกี่คนจะยอมรับว่าผมเป็นคนลักขโมยจริงครับ จับผมไปติดคุกเลยครับนี่หลักฐานอยู่กับผมครับมีไหมไม่มีหรอกครับเพราะว่าโจรเป็นคนชั่วถูกไหมฮะ ต่อมาเนี่ยเมื่อไม่มีใครมาถามถึงความดีของเราเนี่ย เราก็บอกจังเลยโอ้อวดจังเลยเราดีอย่างนู้นดีอย่างนี้มีอย่างนั้นทำไอ้นู้นมาเป็นสิ่งที่ดีทำไอ้นี้มาโอ้ยเคยไปทอดกฐิน5 ล้าน10 ล้านทอดผ้าป่าบริจาครถบริจาคที่ดินโอ้โหให้อาหารหมาแมวโอ้โหโอ้อวด เต็มที่เลย เนี่ย เมื่อไม่ถูกถามถึงความดีของเราเราก็บอกเต็มที่เลย นะครับดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือคำพูดของคนชั่ว ส่วนคำพูดของคนดีก็ตรงข้ามนะฮะเมื่อ สุดท้ายนะฮะต่อให้เรารู้ธรรมะหรือเรียนธรรมะของพระพุทธเจ้ามามากมายแค่ไหน ถ้าเราไม่น้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติกระทำภายในใจให้เราแยบคาย ไม่มาฝึกฝนตนเองไม่มาขัดเกลากิเลสตัณหาจาก ธรรมะที่เราได้เรียนเนี่ย เราก็เป็นแค่ผู้มากด้วยปริยัติหรือเป็นแค่นักเรียน แต่เราไม่ใช่ธรรมวิหารีหรือผู้อยู่ด้วยธรรม นะครับดังนั้นเราจะเห็น คนที่เรียนธรรมะเยอะๆศึกษาธรรมะมากๆก็ยังชอบทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกคือปาก อย่างที่เราเห็นในโหนกระแสวันนี้เห็นไหมฮะเป็นตัวอย่างที่ดีเลย ดังนั้นเวลาเราเรียนธรรมะแล้วเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วเรื่องของธรรม6อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าถ้าอยากบรรลุอรหันตผลเนี่ยเราควรจะละนะครับ คนส่วนใหญ่ที่มองว่าตัวเองเก่งและชอบโอ้อวดตนเองเนี่ยจะมีมานะ อธิมานะอติมานะและถัมภะก็คือ ถือตัว ยกตัวถือตัวจัดหัวดื้อ พวกนี้นะครับดังนั้นเราต้องละสิ่งนี้ให้ได้นะครับ ความรู้มีไว้เพื่อปฏิบัติตัวเองขัดเกลากิเลสไม่ใช่มีไว้ไปเพื่อฟาดฟันคนอื่นหรือไปทิ่มแทงใครต่อใครด้วยหอกคือปาก นะครับ โดยส่วนใหญ่คนที่รู้ธรรมะมากๆก็จะทำในสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านห้ามอย่างเช่น พระพุทธเจ้าท่านบอกเลยว่า พวกเธอทั้งหลายอย่าพูดถ้อยคำที่แข่งแย่งกันแบบนี้ว่าเธอเนี่ยไม่รู้ทั่วถึงธรรมนี้เราต่างหากที่รู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ เธอปฏิบัติผิดเราปฏิบัติถูก สิ่งที่ควรทำก่อนเธอเอาไปทำทีหลังสิ่งที่ควรทำทีหลังเธอเอามาทำก่อน แบบนี้ทำว่าพี่เก่งพี่รู้ทุกเรื่องคนอื่นต้องผิด ใคร ที่คิดนอกจากเราเนี่ยผิดหมดต้องตรงตามที่เราคิด คิดว่าสิ่งนี้จริงสิ่งอื่นเปล่า เป็นพวกมีมานะมีอัตตาตัวตนสูงละมันซะเถิดครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเครียดอยู่ภายในจิตใจ คุณนอนก็ไม่มีความสุขหรอกนั่งก็ไม่มีความสุขยืนก็ไม่มีความสุข เพราะจิตมันปรุงแต่งไปในทางอกุศลไปในทางการเบียดเบียน นะครับดังนั้นวางมันเสียมันเป็นอบายทุกขติวินิบาตที่คุณจะได้รับถ้าคุณคิดมันเยอะๆนะครับ ใครเนี่ยอยากจะเผยแผ่คำธรรมะคำสอนของพระศาสดาก็เผยแผ่ไปเราเห็นใครเขาเผยแผ่ผิด จากที่เราคิดเราก็สามารถไปถกธรรมะกันตามพระสูตรที่เราได้ร่ำเรียนมากันได้ ไปปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนนะครับไปคุยกันเอาพระสูตรมาถกกันแบบนี้มันจะทำให้เปิดธรรมที่ถูกปิดเหมือนหงายของที่คว่ำทำให้เราได้เข้าใจในสิ่งที่เราไม่เข้าใจแล้วเราสามารถบรรลุมรรคผลได้ นะครับ และมันจะเป็นประโยชน์ด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่มาถกกันด้วยคำของใครก็ไม่รู้มันก็ไม่จบไม่สิ้นเพราะว่าต่างคนก็ต่างความคิด นะครับมีพันอาจารย์แต่ละอาจารย์มีพันความคิด คุยกันให้ตายก็ไม่จบนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องยึดมาตรฐานก่อนเราอยากจะถกธรรมแบบไหนธรรมมั่วซั่วหรือธรรมของพระศาสดา แต่ไม่ใช่เราเห็นใครเขาสอนผิด ก็ไปทำคลิปด่าเขาหรือไป โพธนาไปแขวนเขาไปด่าเขาแบบนี้ไม่ใช่นะครับต่างคนก็ต่างสอนผมเชื่อว่า พี่ๆทุกคนที่มาได้รับฟังการสอนธรรมะของแต่ละบุคคลเนี่ยเขามีสมองเขามีวิจารณญาณในการคิด เขาเป็นปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติเขาสามารถนำไปพิสูจน์เองได้และเขาจะรู้เฉพาะตัวได้ว่าใครสอนผิดหรือสอนถูกนะครับดังนั้นอย่าไปแข่งแย่งกันอย่าไปบอกว่าเธอไม่รู้เรารู้เธอผิดเราถูกไม่ได้พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนเอาไว้แล้วนะครับ และอีกอย่างใครจะเข้าใจไม่เข้าใจใครจะเชื่อเราไม่เชื่อเรา มันแล้วแต่อินทรีย์แล้วแต่เหตุปัจจัยของเขาทุกคนสัตว์เนี่ยเป็นทายาทของกรรมทำกรรมมามีเหตุปัจจัยที่ทำกรรมมามันไม่เหมือนกันกุศลมูลอกุศลมูลแตกต่างกัน ดังนั้นเราควรจะ เคารพความคิดของคนอื่น นะครับไม่ใช่ยัดเยียดความคิดของเราให้เพื่อนว่าคนอื่นต้องคิดแบบเราเท่านั้นถึงจะถูกต้อง อันนี้เป็นความคิดที่ชั่วร้ายเลวร้ายมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยผม ขอฝากคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับใครมีอะไรเพิ่มเติมหรือผมพูดอะไรผิดตรงไหน คอมเมนต์เอาไว้ได้อย่างวินยูชน อย่างปุถุชนผู้ได้สดับ นะครับ หรือว่าอย่างอะไรเดียนอย่างบัณฑิตไม่ใช่คนพาลนะครับหรือว่าอยากจะคอมเมนต์กับคนพาลก็ได้ ทุกคนที่ได้มาอ่านคอมเมนต์จะได้รู้ว่าอ๋อพี่คนนี้เป็นคนพาลเพราะว่าจะเป็นคนพาลหรือบัณฑิตก็มีกรรมเป็นเครื่องหมายผมขอฝากคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ขอบคุณครับ